รีวิวบ้านบ่าวเอหน่อยจ้าแล้วว่าเนาะ Fc ขอรีวิวบ้านเนาะ ก็ รีวิวบ้านมื้อนี้พี่น้องสบายดีสวัสดีเพื่อนพี่น้องทักทายสวัสดี Fc สุขุสุขคนเด้อพี่น้องพอๆกับบ่าวเอเนาะ หลังจากไว้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยก็ ค่าเวียกค่างานหลายเนาะมันมื้อนี้มาเปิดคลิปอะรีวิวบ้านเนาะ Fc ขอบอกว่ารีวิวบ้าน ไป พี่น้องไปเบิ่งกัน อ่าพี่น้องทางฝั่งนี้ก็สิเป็น ทางลงเนาะ ทางลงข้างๆบ้านพี่น้อง เดี๋ยวว่าเอสิ ถ่ายไกลๆเนาะ เอาเป็นแต่ละส่วนเนาะ นี่พี่น้อง เพื่อนมาเอติดแคมทางเส้นทางนี่ที่สิบสามรถเนาะ นี่พี่น้อง ก็ เพื่อนมาเอเป็นคล้ายเครื่องซ้ำเนาะหรือคล้ายเครื่องย่อยคล้ายหน่อยๆเนี่ยคันพวกขนมขนมพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ทางนั้นก็จะเป็น หม่องใบเขาเนาะหรือว่าหม่องเกลือไก่เกลือหยังกะ มาไปอีกอ่ะ ภาคนี้เป็นเฮือนเบาลนเฮือนเบาลอนภาคนี้ใกล้ๆกันพี่น้องคนละภาคทาง นี่พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง น้องมากำลังกินข้าวเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ก็เป็นกิ๊บไผ่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นขายเครื่องเนาะ น้อยหนึ่งพี่น้องคล้ายเครื่อง พวกขนมข้าวต้มพวกขนมสมนี่แหละพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็น หม่องพ่อตัดผมเนาะ มาเห็นหานตัดผมอืมรถบ่เอ เปียกหมดละ ฝั่งนี้เป็นหม่องพ่อเราตัดผม นี่มาหันมาทางหน้าก็ บ่เอจอดรถเนาะตาบยางป้ายางนะพี่น้องเอ้ย มันสิมีโซนบ่เอไว้กระแจเนาะฝั่งนี้ แจ นี่ก็เป็นหน้าบ้านบ่เอพี่น้อง นี่แหละพี่น้องบรรยากาศข้างบ้านบ่เอเนาะ นี่ นี่ก็จะเป็นทางลงบ้านมันนาไนพี่น้องหรือว่าปากขวยเนาะบ่เออยู่บ้านนาไนพี่น้อง ตะกี้ชื่อบ้านปากขวยเนาะเขามาเปลี่ยนเป็นบ้านนาไน อืม ข้างๆก็จะเป็นแบบ นี่แหละพี่น้อง หน้าบ้านก็สิเป็นติดกับภูเลยเนาะ เออภูอิหยังครับ ยามมื้อแลงก็สิงามพี่น้องครับบ่งามฝนมันตก สีบ่อยากปานใดพี่น้องเอ้ย นี่เนาะหน้าบ้านบ่าวบ่ไว้ นี่แหละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ อืมติดเส้นทางเลยพี่น้องเอ้ยเส้นมาอี ทางนี้ก็ เป็นทางลงเนาะ ชั้นนี้ก็สิเป็นชั้นกลางพี่น้องเฮือนว่าเฮ็ดเป็นสองชั้นเลยเนาะหรือว่าชั้นใต้ดิน มันมี เก็บใบเครื่อง ใบเครื่องใบคองนะพี่น้อง ครับหันมาทางนี้ก็สิเป็น นี่แหละพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงมันสิแลดเนาะ แลดแบบอยู่หลายเด้อแล้วนะเพราะว่าตะเว็นมันตกทางนี้เนาะ มัน แดดโดนนะ เพื่อนบ่เอผู้ดิส่องเลย นี่แหละพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านบ่าวเอเนาะ ยามมื้อแลงก็สิงามวิวงามสวยงามอีหลีพี่น้องยามมื้อแลงก็ งามแน่เนาะ ไปเอิ้นมาดอนมาอยู่เรือน นี่พี่น้องทางทางลงบ้านบ่าวเอเนาะ มันก็สิเป็นค้อยพี่น้องเอ้ยค้อยตะกี้แฮ่งค้อยกว่านี้พี่น้องเขามาหลุดออก มันเลยบ่ค้อยปานใดเนาะ ทางลง เข้าไปมันก็สิเป็น มีสองทางพี่น้องทางนี้ก็เป็นทางหนึ่งเนาะทางนี้เป็นทางหนึ่งหากไปสอดกันคือเก่าพี่น้องไปสอดหม้องน้ำเซเนาะ น้ำเซโดน ก็บ่ไกลปานใดพี่น้องก็ประมาณ กิโลหนึ่งนี่แหละประมาณนี้ลักหนึ่งนี่แหละเนาะขี่ลงไปก็ สองนาทีก็ฮอด เนี่ยพี่น้อง เนาะ ก็สินี่พี่น้องข้างหลังหลังบ้านก็สิมีประมาณนี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นห้องหนึ่งเนาะหักบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ห้องเอื้อย เอื้อยไปเฮ็ดเวียกก็เลยปิดไว้บ่มีไผอยู่ พ่อแม่นอนอยู่ฮะบ่เอก็นอนอยู่ในพุ่นเด้อ เป็นห้องมีแต่เป็นกระด้างไว้เครื่องไว้ของ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยของผัวสิปลาเด้ดักมาหา ไปเก็บเครื่องเก็บของนี่อยู่ไสยานี่ลูก
เข้ามาในเรือนก็สิประมาณนี้พี่น้องมืดๆแน่เนาะไผกระด้างมันบ่มีก็สิเป็นบันไดพี่น้องขึ้นไปเทิงๆเนาะไว้จอจอนี่เนาะมันเป็นแบบพอได้ยามกลางคืนพี่น้องมันเปิดประตูใหญ่มันสิลังเนาะก็เลยจอทางนี้ก็ลงมานี่เลยพี่น้องเอ้ยเพื่อไปไปเข้าห้องนอกห้องน้ำนะพี่น้องนี่นี่พี่น้องทางหลังเนาะก็กว้างเติบพี่น้องหากดินบ่ดินมันสั่นเนาะดินบ่งามเขินบ่เอก็เลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงไก่พี่น้องเป็ดไก่เนาะพอได้กินหั้นนะพี่น้องพอได้แบบว่าบ่มีแนวกินพอได้เอามากินเนาะหากหมูบ่ได้กินแต่พี่น้องมันแพงหลายเอาไว้ขายเนาะเลี้ยงไว้ขายเปลืองห้ำอีหลีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเลี้ยงหมูนี่แหละพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้องเรือนบ่เอทางหลังบ้านเนาะเรือนมันเป็นแบบสั้นๆนะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเอาเอาดินมาถมซื่อๆเนาะแล้วก็ก่อมันเป็นสองชั้นพี่น้องหากชั้นลุ่มบ่มีคนอยู่เนาะมันเป็นแบบใบคองอะนะพี่น้องใบเครื่องนี่เนาะพี่น้องหมูก็สิอยู่ฝั่งนี้เนาะก็ไก่พี่น้องเป็ดไก่ก็นี่เนาะก็บ่หลายดอกพี่น้องมันมีแต่กำลังใหญ่เนาะอันนี้ก็สิเป็นเป็ดก็บ่หลายปานใดพอได้มีแนวกินอยู่ดอกพี่น้องอืมติดกับทางเลยพี่น้องเอ้ยยามกลางคืนมารถใหญ่ๆมาพี่น้องรถพ่วงเนาะรถสิบสองล้อพี่น้องมันดังดังแฮงอีหลีหากบ่เอสิ้นแล้วหากว่าหมู่บางคนเข้ามามาดิ้นนำเนาะมันเขาว่าจะได้จั่งนอนไหลเขาว่าหากบ่เอก็เลยว่ามันชินแล้วพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะบ้านบ่เอพี่น้องมีเพิ่นบอกให้ F C บอกว่ารีวิวบ้านเนาะก็คือที่เห็นแหละพี่น้องก็พออยู่เนาะอยู่ประมาณมีพ่อมีแม่แล้วก็หลานสองคนเนาะลูกละสาวเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้องก็เลยให้บ่าวเอมาเอามาอยู่นำบ่าวเอเนาะ แล้วก็มีน้องผู้หนึ่ง น้องบ่าวเอเองเนาะแล้วก็มีเอื้อยเอื้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียกเนาะ นี่แหละพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะ มาฮอดนี้ก็บ่าวเอก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนหลักให้บ่าวเอเนาะ แล้วก็ขอบคุณเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเอแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้บ่าวเอเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็จะขอครับ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ บาย